ให้เข้าใจโดยรอบว่า บุคคลในโลกนี้มีความแตกต่าง เมื่อมีความแตกต่าง ความแตกต่างนั้นย่อมมีดีและไม่ดี บุคคลที่ไหนก็ตาม เมื่อมาอยู่รวมกัน ถ้าจับถูกผิด ความคิดนั้นก็เป็นอกุศล เขาจะทนต่อแรงยั่วยุของตัวเองไม่ได้ สุดท้ายอารมณ์นั้นจะแสดงออกและทำลายล้าง มันต่างกับบุคคลที่ปล่อยวาง จะรู้เลยว่า ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆจะเกิดขึ้น จะสุขหรือจะทุกข์ จะดีหรือจะร้าย เขาจะมองสิ่งนั้นว่า แค่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเขา เพียงชั่วครู่เท่านั้น สักพักหนึ่งมันก็จะผ่านจากชีวิตเขาไป เขาเพียงยืนดูมันเท่านั้นเอง ดูมันเท่านั้นเอง เห็นมันอยู่ ว่าสิ่งนั้นกำลังเกิด แล้วสิ่งนั้นกำลังผ่าน แล้วสิ่งนั้นก็จากไป เขาทำความในใจอย่างนี้อยู่เสมอ ชีวิตเลยเป็นปกติ ไม่เร่าร้อน ไม่ทุรนทุราย ไม่โหยหา ไม่แย่งชิง ไม่อิจฉา ไม่ดูถูกดูหมิ่น ไม่ยกตนข่มท่าน ในทุกๆวันที่เกิดขึ้นในขณะนั้นๆ เขาเลยกลับกลายเป็นบุคคลที่ฉลาด ใช้ชีวิตในโลกนี้ด้วยความไม่ประมาท มันจะผ่านไปด้วยความสวยงามที่สุดเลย